สวัสดีค่ะ นางสาวภารดี เชิดชิด รหัสนักศึกษา 5501002630173 ค่ะ วันนี้เราจะมาทำชิ้นงานชื่อว่าแฮนด์จักรยานนะคะ เริ่มจากเข้าโปรแกรม SolidWorks ค่ะ เมื่อเข้ามาที่โปรแกรม SolidWorks แล้วให้เราเลือกไปที่ New คลิกไปที่ Part กดโอเคค่ะ จากนั้นให้เลือกมุมมองเป็น Isometric View นะคะ โดยกด Space Bar เลือกที่เป็น ISO ค่ะ จากนั้นให้เราคลิกไปที่ Sketch นะคะ แต่ว่าในที่นี้เราจะใช้เป็น Sketch แบบ 3D นะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้เราใช้คำสั่ง Line ค่ะ ดูที่รูปดินสอนะคะ ให้ขึ้นเป็นตัว XY นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะสแกน เราจะทำการสเก็ตในด้านที่เป็น plane XY นะคะ ถ้าเป็น XY เสร็จแล้วให้เราลากเส้นค่ะ เสร็จแล้วใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากลับมาที่คำสั่ง Line อีกครั้งค่ะ เราจะกดแท็บนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยน plane นะคะ โดยที่จะขึ้นเป็นตัวอักษรแบบนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนมาที่ plane ZX นะคะ จากนั้นก็ลากเส้นต่อจากจุดเดิมค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้คำสั่ง Center Line นะคะ ลากเส้นเพิ่มเติมที่จะใช้ช่วยในการกำหนดขนาดค่ะ ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดค่ะ เสร็จแล้วใช้คำสั่ง Fillet ค่ะ ไปที่ Through นะคะ ไปที่ Sketch Through แล้วเลือกที่เป็น Fillet ค่ะ ตั้งองศารัศมีที่เราจะใช้ลบมุมนะคะ ตั้ง Radius อยู่ที่ 80 มิลค่ะ เลือกจุด 2 จุดนะคะ ตามแบบในหนังสือค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะออกจากคำสั่งสเก็ตนะคะ เมื่อเราออกจากคำสั่งสเก็ตแล้วให้เรากดชิปค้างไว้ค่ะ เลือกที่จุดและเส้น จากนั้นสร้างเพนใหม่ค่ะ ไปที่ Insert นะคะ ไปที่ Reference Geometry นะคะ เลือกที่เป็นเพนค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้เพนใหม่นะคะ กดโอเคค่ะ เมื่อเราได้เพนใหม่แล้ว ให้เราทำการสเก็ตเพิ่มเติมตรงเพนที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะคะ ไปที่คำสั่งสเก็ตค่ะ ใช้คำสั่งที่เป็น Circle นะคะ จากนั้นใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราออกจากภาพสเก็ตค่ะ เสร็จแล้วเรามาที่ Feature นะคะ เราจะใช้ที่เป็น Swept นะคะ ให้เราเลือกตามในหนังสือค่ะ โดยในช่องโปรไฟล์นะคะ เราจะเลือกเส้นวงกลมค่ะ แล้วก็ในช่องที่เป็นผาดนะคะ เราจะเลือกเส้นค่ะ เสร็จแล้วให้เราเลือกที่เป็นตินด้วยนะคะ ตั้งค่าค่ะ ให้มีความบางอยู่ที่ 1 มิลนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เสร็จแล้วให้เราสะท้อนชิ้นงานของเรานะคะ โดยใช้คำสั่ง Mirror ค่ะ จากนั้นให้เราเลือกที่เป็นด้าน Right Plane นะคะ ส่วนช่อง Feature to Mirror นะคะ ให้เราเลือกที่เป็น Swept ที่เราทำเมื่อตะกี้นะคะ จากนั้นให้เรากดโอเค เราก็จะเห็นว่าชิ้นงานเราเป็นแฮนด์จักรยานแบบเต็มส่วนแล้วนะคะ จากนั้นให้เราใส่สีและพื้นผิวนะคะ มาที่ Appearance นะคะ เลือกสีค่ะ เราเลือกพื้นผิวจากด้านขวานะคะ เมื่อเสร็จแล้วกดโอเคค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แฮนด์จักรยานของเราแล้วค่ะ จากนั้นเราทำการเซฟค่ะ เสร็จแล้วกดเซฟค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานของเราออกมาแล้วนะคะ